สวัสดีครับ ผมนัทเฟอร์กี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรุ่น XLS นะครับ เป็นรถลูกค้าครับ รุ่นนี้ลูกค้าแต่งรอบคันเลยครับ เดี๋ยวจะมีชุดแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มที่ชิ้นแรกเลยครับ จะเป็นชิ้นกันชนหน้า วาย นะครับ ชิ้นนี้มาพร้อมกับใบรับประกันนะครับ แล้วครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าไฟ แอล อี ดี สาม จุดนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ จะเอาไฟสีส้มหรือว่าไฟสีขาว แอล อี ดี นะครับ ครับ ส่วนชิ้นต่อไปจะเป็นฟอนต์นะครับ ฟอนต์ของกระจังหน้านะครับ ฟอนต์ของกระจังหน้าของเราจะเป็น FORD สีแดงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจที่จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ แจ้งแจ้งกับทางผมได้เลยนะครับ ทางผมจะเปลี่ยนสีให้ใหม่ครับ ครับ ต่อไปเรามาดูชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ รุ่นนี้เป็นไฟ แอล อี ดี คล้ายกับตัวท็อปเลยนะครับ สวยงามครับชิ้นนี้ครับต่อไปชิ้นต่อไปจะเป็นราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้เป็นราวหลังคารุ่นใหม่ครับ ลูกค้าสนใจติดตั้งได้เลยนะครับ ครับต่อไปจะเป็นตัวครอบตัวครอบมือนะครับ แล้วก็ตัวครอบไฟหน้าแล้วก็ตัวครอบไฟท้ายครับ ตัวนี้กันรอยได้เลยครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นซุ้มล้อครับซุ้มล้อชุด วาย นะครับตัวนี้มาพร้อมเลยทั้งสี่ล้อเลยครับ ต่อไปครับชิ้นนี้พลาดไม่ได้เลย ชิ้นนี้จะเป็น roll bar นะครับ roll bar ยี่ห้อ Outlander นะครับติดตั้งสวยงามเลยครับครับลูกค้าคนไหนที่สนใจอุปกรณ์แต่งครบครันแบบนี้ติดต่อนัดเฟอร์กี้นะครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า แปด สาม สี่ ห้า ศูนย์ นะครับหรือพบกันที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม ห้า นะครับครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจฟอร์ดออก Ford Mustang ห้าจุดศูนย์ เครื่อง วี แปด นะครับ รถเพิ่งเข้าโชว์รูมมาเลยครับโปรโมที่โชว์รูมเพิ่งจัดโปรโมชั่นพิเศษครับซื้อ Mustang หนึ่งคันแถม เอ็กซ์ พัท หนึ่งคันเลยครับอันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับคันเดียวเท่านั้นพลาดไม่ได้เลยครับแล้วพบกันที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม ห้า นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ